อันนี้เป็นครอบครัว ภูมิแพ้
ค่ะ
แพ้ทั้งคู่เลย
แพ้ทั้งคู่ค่ะ
นะครับคุณชยาแพ้อะไรครับ
แพ้ฝุ่นแพ้อาหาร ฝุ่นชอล์กเนี่ยค่ะ
อืม
ดิฉันเป็นครูนะคะก็คือ เวลาเขียนชอล์กอะค่ะมันก็จะหายใจไม่ออก
อ่าฮะ
แล้วไอ้ผิวหนังมันก็จะเห่อด้วยนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวโรงเรียนไหนตอนนี้ยังใช้ชอล์กอะฮะ
แดงๆเดิมค่ะเดิมนานแล้วค่ะแล้วก็จะ
อ๋อ ไม่ ผมอยากรู้ว่าโรงเรียนไหนยังใช้กระดานใช้ชอล์กเขียนกระดานดำอยู่
ปัจจุบันก็ยังมีค่ะ
ยังมีไหม ยังมีใช่ไหมฮะเออไม่ผมเป็นคนชอบฮะมันเป็นการอนุรักษ์ที่ดีฮะ
ยังมีอยู่ด้วยค่ะ ค่ะเพราะอยู่โรงเรียนประถมอะค่ะ
อ่าฮะ ครับครับ แล้วก็แพ้
แพ้ค่ะอาหารด้วยแล้วก็
มีหน้าละเวลาเขียนเสร็จปุ๊บก็ให้เด็กลบกระดานอย่างเดียว
ค่ะ
ครูไม่ลบเลย
ไม่ลบแล้วค่ะเพราะว่าต้องรีบออกจากห้องเลยถ้าจะลบกระดานนะคะ
ครับแล้วมีแพ้อย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็ เป็น
ฝุ่น
ฝุ่นค่ะถ้าโดน กวาดเยื่อใยอะไรเนี่ยไม่ได้เลยค่ะน้ำมูกจะไหลตลอดเลยก็คือเหมือนเป็นคนขี้เกียจค่ะจะไม่ทำงานเกี่ยวกับ
อ๋อฮะ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ้างหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่อ้างค่ะเรื่องจริงค่ะก็คือเนี่ย
ครับ
ไปโรงเรียนนะคะก็คือเวลาเปิดเทอมเนี่ยห้องต้องทำเองนะคะ
ครับ อืม
คือกวาดไปเนี่ยเหมือนน้ำมูกไหลน้ำลายไหลน้ำตาไหล
ครับ
ทุกครั้งเลยค่ะก็คือจะไม่ทำอะค่ะ
อือฮึ เป็นผลแพ้อากาศ
ค่ะเป็นคนแพ้อากาศเพราะฉะนั้น
แพ้ฝุ่นนะครับ
ค่ะแพ้ฝุ่นแล้วก็เป็นต่อมทอนซิลอักเสบ
เป็นต่อมทอนซิลอักเสบ
ค่ะเดือนหนึ่งต้องเป็นหวัดทุกเดือนค่ะ
ตามนัดไหมฮะ
จน ก็เรียกว่าถ้าโดนช็อกโดนอะไรไปเดี๋ยวต้องเป็นต่อมทอนซิลด้วยคือเป็นไข้
ครับ อือฮึ
เดือนหนึ่งต้องหาหมอทุกเดือนนะคะ
ครับ
เลยคุณหมอแนะนำว่าให้ตัดทิ้งเลยก็ตัดทั้งสองข้างเลยค่ะ
นี่ตัดแล้ว
ตัดแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่นี้พอตัดแล้วคุณหมอก็บอกว่าไอ้ต่อมทอนซิลเนี่ยมันไปดักเชื้อโรคนะคะก็เลยยิ่งแบบเหมือนเป็นใหญ่เลยค่ะ
ไม่มีตัวดักเชื้อโรคอือฮึ
ไม่มีตัวดักเชื้อโรคแล้วก็คือต้องระวังตัวเอง
ครับ
ก็กินยาจนแบบอ้วนบวมฉุเลยอะค่ะ
อือฮึ มันมีสเตียรอยด์
ค่ะ
อ่าฮะทราบ
ค่ะ คือต้องกินนะคะถ้าไม่กินแล้วแบบ เหมือนนั่งอยู่ก้มไปน้ำมูกมันจะไหลอะค่ะ
อืมอืมฮึอันนี้เป็นทางออกที่ถูกต้องไหมฮะอาจารย์ครับว่าพอรู้ตัวว่าเป็นภูมิแพ้ก็ต้องทานยาพอทานยาก็ตัวบวม
ก็ ถูกต้องนะคะแต่ว่าการรักษาแบบแผนปัจจุบันนี้มันก็เหมือนกับการรักษาที่ปลายเหตุนะคะคือรักษาอาการที่เกิดขึ้นเนื่องจากที่ร่างกายหลั่งสารที่เรียกว่าพวกฮิสตามีนออกมา
ครับ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยาภูมิแพ้ก็จะเป็นยาที่ไปต้านฮิสตามีน ซึ่งทานแล้วก็อาจจะมีอาการง่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ง่วงประจำจนแบบต้องทานกาแฟทุกแบบ วันละ2 แก้ว3 แก้วนะคะเพราะว่าไม่งั้นอยู่ไม่ได้ง่วงนอนนะคะ
อืม พอทานยาก็จะเริ่มง่วง
ค่ะง่วงนอนตอนหลังก็ชินกับยาก็คือทานเท่าไหร่ก็ไม่ง่วงแล้ว
ก็เหมือนที่เขาบอกว่าพอทานยาแก้แพ้เนี่ยไม่ควรขับขี่พาหนะไม่ควรจะทำงานกับเครื่องจักรกลนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับคุณโสพลวิทย์ก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกัน
รถค่ะเพราะว่าอันตราย ค่ะ
ครับ
แพ้อะไรครับ
ก็แพ้อากาศนะครับ
แพ้อากาศ
ครับคือ
แพ้ภรรยาด้วยไหมฮะ
<laughs> แพ้ ธรรมดาครับ <laughs>
แพ้ธรรมดานะ แพ้อากาศยังไงครับ
คือเรื่องแพ้อากาศที่ผมเป็นตอนอายุ30นะฮะ
ครับ
คือไปเช็คที่โรงพยาบาล ศิริราชนะครับ
อืม
หมอก็ให้คือเช็คใต้ผิวหนังเนี่ยนะแล้วหมอก็ให้ยามาฉีดวัคซีนนะฮะที่บ้าน
ครับครับ
มากมายหลายอย่างมันแพ้เกสรดอกไม้แพ้อากาศเย็นอะไรนะ
ตรวจดูว่าแพ้อะไรบ้าง
ตรวจ นะครับหมอก็บอกว่ามันไม่มียารักษาแล้วคุณต้องหลบเลี่ยงนะครับนะก็ผมก็ไปรักษาแล้วเพราะว่ามันไงต้อง
ครับ อืม
ใช้วิธี หลีกเลี่ยงเอานะครับนะงั้นก็พกยาตัวหนึ่งคือยาแก้แพ้ถ้ามีอาการอะไรก็กินทานยาแล้วมันจะง่วงอย่างเงี้ยแต่ที่หนักๆก็คือแพ้อากาศตอนอากาศเย็นเนี่ยถ้าหน้าหนาวนะครับพอตกเย็นๆคือกลางคืนนอนเนี่ยถ้าเกิดจามหรือไอขึ้นมาเนี่ยมันจะหอบทันที
ใช่ครับ เออ ครับ
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกครับ
มีหอบด้วยเออ
ก็ต้องทานยา
อ่าฮะ
บางทีต้องนั่งทั้งคืนเลย นะครับ ก็ไม่รักษาก็ใช้วิธี พกยาแก้แพ้แล้วก็หลีกเลี่ยงอาการเอา
อืม
นะครับนะ ก็มาเรื่อยๆครับ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ตลอดครับแล้วต้อง
ก็คือเรียกว่าสองคนก็ช่วยกันพกยาแก้แพ้ตลอดเพราะทานขนาดเดียวกันมั้งฮะ
<coughs> ครับครับ ครับเขาหมอให้มาก็มาตอนหลังนี่มาเพิ่มอีกนะ
ครับ
คือมันจะมีน้ำตาไหลเวลาอากาศเปลี่ยนน้ำตาไหลนะครับ
อืม
หมอบอกว่ามันแพ้แพ้สารแรงต่างต้องใส่แว่นนะครับใส่แว่นแล้วก็หลีกเลี่ยงแล้วมัน
อ๋อไม่ให้โดนฝุ่นไม่ให้โดนลม
นะฮะ ครับก็มันทรมานมากเวลาอากาศเปลี่ยนนะครับถึงจะเป็นนะครับ
ครับ ครับ
ก็หลบนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ แฟนผมเนี่ยนะเขารักษาพยายามหายาต่างๆไอ้ BIM เนี่ยเขาก็เจอมาก่อน
ครับ
เจอมันปีครับผมไม่สนใจว่าโอ้ผมรักษาไม่หายหรอก
เออ
นะครับ
เพราะว่าคุณโสพลวิทย์เป็นมานาน
แล้วก็มา ครับ
เป็นมากี่ปีอะ
ตั้งแต่อายุ30ครับ
ตั้งแต่30ตอนนี้ปัจจุบันนี้
50 กว่าๆแล้วครับ
50 20กว่าปีนะฮะ
ครับก็ใช้หลบหลีกเอาครับ
เออ
ก็มาช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ทานแล้ว เขา BIM นะฮะผมก็รักษาไม่หายแล้วตอนหลังเขาบังคับผมทาน นะครับบังคับผมทานก็เอ๊ะมันจะดีขึ้นดีขึ้นครับอาการมันก็เบาๆลงอีกอย่างหนึ่งผมเป็นโรคหัวเข่านะครับ
อืม อืม ครับ
มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ คือเข่าผมเนี่ยคือตอน
เอาถุงพลาสติกไว้ใส่ไว้เหรอฮะ
ผม อยู่ม.ต้นเนี่ยผมทำงานหนักนะคือทำงานหนักพวกแบบหามคือที่บ้านเนี่ยค้านุ่นเป็นนุ่นลูกๆนะฮะต้องไปตะเวนแล้วก็
ครับ
แบกขึ้นรถ10 ล้อ10 ล้อ
แบกนุ่นจะไปหนักอะไรอะฮะ
ลูกนุ่นนะไม่ใช่นุ่นนะลูกนุ่นจากนุ่นนะลูกนุ่น
<laughs>
ที่มันก็เป็น เป็นกระสอบแล้วก็หนักนะฮะ
ครับ
50-60 โลก็แบกขึ้นรถเพราะว่าเป็นอาชีพของครอบครัว
ไม่ ครับ
ก็ทำงานหนักตั้งแต่เล็ก
ครับ
ก็ จากผมนั้นปากนะครับตอนนี้เข่าผมเนี่ยมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเดินนะครับ
ขึ้นลงบันไดเป็นยังไงฮะ
ฮะ ก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดังคือ
ครับ วิ่งก็
รู้สึกนะ
รู้สึก
ครับ
นี่สองคนนี่เหมาะเป็นคู่กันจริงๆนะฮะเพราะคุณโสพลวิทย์เนี่ยปวดเข่าทางคุณพี่ชัญญาก็ปวดนิ้ว
ค่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะดิฉันเนี่ยเป็น
ครู
<laughs> คลื่นสมองผิดปกติก็คือต้องกินเดพากินมา ถ้านับถึงตอนนี้ก็10 ปีก็คือ8 ปีเนี่ยทานมาตลอดเลยก็คือต้องแบบว่าจะปวดหัวแล้วก็แบบไปหาหมอที่ศิริราชก็บอกว่าเป็นคลื่นสมองผิดปกติ
ครับ คลื่นสมองผิดปกติ
ค่ะก็คือต้อง
เป็นโรคมหาจันทร์ครับ ผมอันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันฮะ
ก็คลื่นสมองผิดปกติมันก็ทำให้เกิดโรคชนิดต่างๆได้แล้วแต่ว่าคลื่นสมองบริเวณไหนนะคะ
ครับ
ของคุณมีอาการขึ้นต้นยังไงคะ
ของคุณชัญญา
ก็คือเวลา ยืนสอนหรือว่ามันจะหมดความรู้สึกไปแบบล้มไปเนี่ยค่ะบางทีค้างแตกเลยค่ะ
โอ้ วูบ
คือวูบไปไม่รู้สึกตัวนะคะ
อันนี้ เป็นโรคลมชักชนิดหนึ่ง
ครับ
โรคลมชักเราจะมีอยู่3แบบ
ครับ
แบบหนึ่งก็คือพอเกิดอาการขึ้นก็จะชัก
ฉับพลันเลย
อันนี้เขาเรียกแกรนมาล อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นอาการวูบ อันนี้เขาเรียก
ไม่รู้ตัวไปเลย
เพทิมาล
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเป็นมิกซ์ก็คือมีสองอย่างผสมกัน
ชัก
มีทั้งชักแล้วก็วูบ
แล้วก็วูบเลย
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ชักค่ะนั่งอยู่คือคุยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือน บางทีต่อไม่ติดอะค่ะคือมันวืบไปสักพักนึงน่ะมันก็จะหายค่ะสัญญาณมันขาดหายไป
มันขาดสัญญาณไปอย่างนั้นเลยนะฮะเหมือนโทรศัพท์มือถือดับไปเลยนะฮะอย่าเพิ่งเป็นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> ตอนนี้ไม่เป็นแล้วค่ะก็คือ
ตอนนี้ไม่เป็นนะ
ปวดหัวมากเลยก็หมอก็ต้องให้เดปกิน4
อืม
เวลาเลยนะคะวันละ 8 เม็ดก็คือเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อ ครับ
จนกระทั่งแบบแล้วก็ทนไม่ไหวหมอก็ให้กระตุ้นด้วยไฟฟ้านะคะก็คือ
อืม
6 เดือนก็ไปกระตุ้นด้วยไฟฟ้าครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็แบบตอนเย็นเนี่ยมันเหมือนแบบพอแดดเห็นแดดเนี่ยมันเหมือน เหลืองเขียวหมดเลยคือปวดหัวมากเลยปวด
อืม
จนกระทั่งแบบเหมือนจะทนไม่ไหวก็คือแบบ อยากตายอ่ะเพราะว่ามันปวดหัวมากเลยอะค่ะตอนนั้นเย็นๆนะคะ
ผมว่าอาการหลังนี่น่า อันหลังเนี่ยน่ากลัวกว่าอันแรกอีกนะฮะ
ค่ะ
มันน่าจะทรมานเพราะว่าเสียชีวิตได้เลยใช่ไหมอาจารย์ครับถ้าวูบไปแล้วไม่มีใคร
อันนี้ถ้าจะเสียชีวิตส่วนใหญ่จะวูบและล้ม
ฟาด
ล้มฟาดอันนี้จริงๆวูบเฉยๆนี่จะไม่เสียชีวิตหรอกนะคะ
แล้วจะฟื้นขึ้นจากอะไรฮะอาจารย์
คือมันไม่ถึงขนาดนั้น ค่ะ อันนี้ก็จากการที่คลื่นสมองเนี่ยเวลาเส้นประสาทไปเนี่ยคลื่นเวลาส่งสัญญาณไปเนี่ยมันจะต้องไปแบบสะดวกสบายไงฮะ
ครับ
อันนี้มันอาจจะติดขัดตรงที่ใดที่หนึ่งเวลาเขาวัดคลื่นสมองด้วยไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะเห็นอาการผิดปกติเช่นมันจะมาแบบแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ แล้วหายไปเออ
นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะอันนี้เป็น
ครับ
โรคอันเนี้ยที่เราเรียก petit mal epilepsy ค่ะ
ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกัน
ก็ไม่ถึงกับอันตรายมากนะคะ
อ๋อ
มันจะไม่อันตรายเท่ากับชักนั่นถ้าสมมุติว่า กัดลิ้นตัวเองอะไรอย่างนี้อันนี้อันตรายมากกว่านะ
ครับครับ อืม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 เสร็จ
หรือถ้ากำลังขับรถอยู่แล้วไปชักแต่อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะถ้าขับรถแล้ววูบก็ไปเหมือนกันนะ
ครับ ก็อันตรายเหมือนกันคราวนี้เนี่ย
คะ
มาเริ่มทำความรู้จักหรือค้นหาเรื่องราวของ BIM เพราะอะไรครับ
ก็พอดีคุณพ่อเนี่ยค่ะคุณพ่อเขาดูทีวี คุณพ่ออายุ80นะคะ
ครับ
ก็ คือ ดูทีวีว่ามี BIM 100อะไรเนี่ยบอกจะอยู่พอทานแล้วจะอยู่ถึง100
อืม
ปี
อ๋อ คุณพ่ออยากจะอยู่ถึง100
พ่อ ก็คือคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นโรค
นะฮะ
ความดัน
ครับ
ต่อมลูกหมาก
อืม
แล้วก็ถุงลมโป่งพอง
โอ้โหยังจะอยู่ถึง100อีกแล้วฮะ
ก็จะเหนื่อยคุยมาอะไรเนี่ยก็จะเหนื่อยก็คือ พอดูทีวีก็อยากให้กำลังใจคุณพ่อก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรพ่อเขาจะจดเบอร์โทรศัพท์อะไรเรียบร้อยแล้ว
โอ้ถ้าผมเป็น3อย่างนี่60ผมก็ไม่อยู่แล้วฮะ
อ๋อแล้วเป็นโรคหัวใจด้วยค่ะ
นี่ไงโอ้โหครบชุดเลย
ค่ะ
นี่สุคุณพ่อกำลังใจดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เรียกว่าพอดูทีวีก็จด
ท่านอยากอยู่ละ
ค่ะอยากอยู่100 ปีก็เลยจด ว่าBIM 100นั่นลูกไปหาซื้อให้พ่อหน่อย
ครับ
ก็เลยแบบอ่ะ ไปร้านเสริมสวยไปทำผมอะค่ะก็สระผมอะไรเนี้ยก็ไปเจอแบบเห็นเขียนหน้าร้านว่าเอเชียนไลท์บอกสงสัยจะใช่มั้งก็เลยเข้าไปถามดู
อืม
พี่เขาก็บอกว่า กาซิเนียกาซิเนียก็คือเหมือนBIM 100อะไรนั่นแหละก็คือมันเป็นชื่อรายการเขาก็บอกงั้น
ครับ
เลยก็ตัดสินใจซื้อมาให้คุณพ่อกระปุกหนึ่ง ก็ พอคุณพ่อทาน ได้วันที่3นะคะคือให้วันละเม็ดเนี่ย วันที่3ท้องเสีย
อ้าว
ก็เหมือนบอกว่าโอ๊ยไม่เอาละ พ่อไม่กินละบอกไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวหนูกินด้วยเพราะว่าถ้าพ่อตายหนูซื้อมาหนูก็
อ๋อหนูก็ทำบาป
ตายด้วยเลย หนูก็บาปหนูก็
อ๋อ
เดี๋ยวหนูกินด้วยก็เลยกิน
เอา ทานคู่กัน
ค่ะก็บอกอย่าเลิกเลยเพราะว่า
อ๋อนี่คือที่มา
เดี๋ยวเผื่อมันแบบเขากินใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรบ้างเพราะว่า
ครับ
เขาเอาบอกมางั้นน่ะคนขายก็บอกมางั้น
อืม
บอกพ่อกินเถอะหนูก็กินด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าพ่อกินคนเดียวเดี๋ยวพ่อตายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตายเป็นเพื่อนกันเนาะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ดีขึ้นนะคะแบบ
ท้องก็ไม่เสียนะฮะ
เดิน ไม่เสียค่ะ
แข็งแรงดีนะฮะแล้วของคุณพี่ชัญญาล่ะครับ
ค่ะ พอทานในนี้ไปก็รู้สึกว่าสดชื่นอันนี้ก็แบบพอแล้วสดชื่น แต่ว่าพอเสร็จแล้วนิ้วมันเริ่มหายเริ่มคลายไปอะค่ะคือเหมือนไม่รู้ตัวว่ามันหายไปตอนไหนนะก็ยังบอกโอกกับแฟนว่า
อืม
นี่นิ้วเราไอ้ที่มันก๊อบก๊อบไอ้ที่มันดึงไม่ออกเนี่ยมันออกแล้วนะแบบมันหายแล้ว เราสบายขึ้นเงี้ยก็เลย
ครับครับ
ค่ะ ก็บังคับให้เขากินบ้าง
ก็เลยแก้ให้สั่งให้สามีทานตามนะ
ค่ะก็เลยบอกว่าเอาทาน
อาจารย์อาการนิ้วล็อกอย่างที่คุณพี่ชัญญาบอกเนี่ย BIM เข้าไปทำอะไรกับข้อนิ้วข้อ
ก็ นิ้วล็อกเนี่ยมันก็คือเกิดจากการข้อเสื่อม
ครับ
แล้วบางทีมันก็มีอักเสบ นะฮะ
อ๋อ
BIM เนี่ยมันสามารถลดการอักเสบได้แล้วมันยังสามารถไปป้องกันข้อเสื่อมได้
ครับ
นอกจากจะป้องกันข้อเสื่อมแล้วมันยังเสริมสร้างการสร้างกระดูกอ่อน
อืมอืม
นะฮะบริเวณข้อได้ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เสียงก๊อบแก๊บอะไรพวกนี้ก็จะหายไป
ครับ ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นทั้งนิ้วล็อกข้อเข่าเสื่อม ข้อหัวไหล่ติดหรืออะไรก็ตาม
พวก ค่ะ
มันจะไปพร้อมๆกันหมด
มันจะใช่ค่ะ อันเล็กๆข้อเล็กๆอาจจะดีขึ้นก่อน
เร็วกว่า
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็กินวันละ4 เม็ดนะคะ
วันนี้ทานวันละ4 เม็ดก็คือเช้า2เย็น2
แต่ว่ากินมาตั้งแต่ปี52นะคะ ตอนปี53เนี่ยหาซื้อไม่ได้อะค่ะ ช่วงหนึ่ง
ขาดตลาด
ไม่ได้ขาดตลาดก็คือว่าดิฉันเนี่ยซื้อกับร้านเสริมสวยร้านเดียวคือไม่รู้จักใครเลยก็คือกินอันเนี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็หาซื้อไม่ได้ก็หยุดไปเลยเพราะว่า พอหยุดนะคะคุณพ่อก็เหมือนอาการกำเริบอ่ะก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกก็ อยู่เดือนเต็มนึงเลยค่ะเดือนหนึ่งเดือนเต็มเลย
อืม
ก็เฝ้ากัน แล้วดิฉันก็เหมือนจะแบบ หงุดหงิดอ่ะเหมือน
ครับครับ อืมอืม
แล้วก็นิ้วก็เริ่มเหมือนล็อกอีกอ่ะเพราะว่าเหมือนเครียดอ่ะ
ครับ
แล้วก็พอดีไปอ่านคู่สร้างคู่สมก็ไปเจอกับเห็นเบอร์โทรศัพท์กับน้องอะไรมนชัยอะค่ะที่อยู่อำเภอพรมอะค่ะ
อืม
ก็ขอซื้อเขา
ก็เลยกลับมาทานต่อ
ค่ะ
ครับเอาละทั้งหมดนี้ก็คือยังก็ควรจะ BIM ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนครับแน่นอนครับผมว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองของ
นะฮะ ทั้งสองท่านเนี่ยฮะ
ทั้งสองท่านเนี่ย มันคงจะไม่หายไปง่ายๆนะ
คงจะไม่หายไป ครับ
อย่างที่ โรคแพ้ภูมิตัวเองส่วนใหญ่แล้วมันก็มาจากกรรมพันธุ์นะฮะ
อืม
50% เนี่ยฮะมาจากกรรมพันธุ์แล้วก็ภาวะภายนอกมันก็เสริมเข้ามาทำให้เกิดอาการกำเริบเพิ่มขึ้นมาได้
ครับ อืม ครับ
อาการทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าอาการชักอย่างที่อาจารย์อำไพพูดถึงอาการอื่นๆ
ครับ
ทั้งหมดมันเหมือนกันหมดนะโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นเลย
อืม
Operation BIM ฟังดูเรื่องเหมือนกับผลิตภัณฑ์วิเศษ
ครับ
จริงๆมันก็คืออาหารนะฮะ ก็คือไม่ได้วิเศษอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันช่างบังเอิญเหลือเกิน
อืม ครับ
ว่าเราไปจับมันผสมผสมกันเข้า
อืม
แล้วมันก็ไปทำให้ภูมิคุ้มกันของคนกินเนี่ย
ครับ
มันสมดุลขึ้นมา แล้วเราก็ไปทดสอบว่าเอ๊ะทำไมมันสมดุล แล้วก็ครูดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เจาะเลือดคนกินออกมาเราก็อธิบายได้เลย
อืม
ทั้งหมดเนี่ย Operation BIM ก็เพียงไปลดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ลด autoimmune ก็คือลด TH2
อืม
นะครับหรือว่าโดยการไปลด TH2 โดยตรง
และเพิ่ม
หรือไปกด หรือไปเพิ่ม TH1
TH1
นะฮะ
อ่า
ในแค่นี้เองครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราอีก2ท่านนะครับรวมทั้งอาจารย์สวรักษ์อาจารย์นำไพและก็ศาสตราจารย์พิเชษฐ์ด้วยครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ